สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ TIWARIS แล้วก็ในคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปสรุปบทเรียนชีวิต 4 ปีในการเรียนในมหาวิทยาลัย โดยที่เราเนี่ยจะไม่พูดถึงเนื้อหาของสาขาหรือว่าคณะที่เราเรียนเนาะ จะพูดถึงบทเรียนชีวิตที่เราได้จากการเรียนในมหาวิทยาลัยตลอด 4 ปี ซึ่ง มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ แล้วก็เป็นสิ่งที่พบเจอ ก็เลยอยากจะเอามาให้ทุกคนเนี่ย รับฟังกัน ก็คือเป็นการแชร์ ประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกที่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยให้ทุกคนได้รับฟังกันเนาะ แล้วก็ผมต้องเล่าเท้าความก่อนว่าผมเนี่ยจบในปีนี้แล้วเนาะ แต่ว่าตัวของ ใบอะไรยังไม่ออก เพราะว่าต้องรอเซ็นอะไรอีกมากมาย เราก็ต้องรอไปเรื่อยๆ แต่ว่าตามหลักการแล้วคือผมจบแล้ว ตามทฤษฎีคือจบแล้ว คือไม่มีอะไรติดค้างแล้ว ทุกวิชาเคลียร์หมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็เรียกได้ว่ากลายเป็นคนว่างงาน ก็อย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์ดีๆครับในการเรียนในมหาวิทยาลัย โดยที่ผมเนี่ยขอจำแนกแบ่งออกเป็น 5 ข้อด้วยกัน ข้อแรกครับจะเป็นการใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวคนเดียวเนาะ มหาวิทยาลัยผมเนี่ยเขาบังคับให้อยู่หอในตั้งแต่ปีหนึ่ง แต่ว่าในช่วงปีที่ผมเรียนเนี่ยเป็นช่วงของโควิด-19 ระบาด ผมเนี่ยก็เข้ามาอยู่หอในได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ จากนั้นสถานการณ์ก็เริ่มย่ำแย่เลยทำให้ต้องกลับไปเรียนออนไลน์ครับ แต่พอมาปี2เนี่ยผมก็กลับมาเรียนที่มอตามปกติ เพราะว่าสถานการณ์ปกติแล้ว แล้วก็มาอยู่หอนอก ซึ่งความกังวลแรกในการอยู่หอนอกผมเนี่ยคือ เราต้องปรับตัวในการอยู่คนเดียวครับ ค่อนข้างจะคิดถึงบ้านนะ ตอนนี้คิดถึงบ้าน แต่พออยู่ไปนานๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าชิน เป็นการปรับตัวของมนุษย์ทั่วไปเนาะ ที่เรามาอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ต้องปรับตัวเพื่อให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่รอด แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสงบสุข ช่วงแรกที่ผมเข้ามาเนี่ย ค่อนข้างจะกังวลในการปรับตัวอย่างที่พูดไป แล้วก็ค่อนข้างจะเหงา สิ่งที่ผมทำเลยก็คือการไปเที่ยวห้องเพื่อนครับ ไปเที่ยวห้องเพื่อนแทบจะทุกวันเลยนะ ช่วงอาทิตย์2อาทิตย์แรก แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนก็ค่อนข้างจะรู้สึกเหงาๆเหมือนกัน แต่ว่าพอไปนานๆเข้าเนี่ย รู้สึกว่าเพื่อนๆแต่ละคนต้องการพื้นที่ส่วนตัว ต้องการเวลาส่วนตัวค่อนข้างจะมาก ช่วงแรกเนี่ยทุกคนเนี่ยจะนัดพบเจอกันบ่อยๆที่ห้องเพื่อนเนาะ แต่พอนานๆเข้าทุกคนเนี่ยมีภาระงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น ทุกคนเลย ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาพบเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ระยะห่างของเรากับเพื่อนเนี่ยค่อนข้างจะห่างกันไปมากๆเลย ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหงา นั่นก็เป็นบทเรียนแรกครับที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวให้ได้เนาะ แต่ ผมเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งคือ ช่วงเข้ามหาลัยตอนสัปดาห์ที่2เนาะ สัปดาห์ที่2หรือสัปดาห์ที่3เนี่ยผมเริ่มมีแฟน ก็เลยทำให้รู้สึกไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่แต่สิ่งที่จะพูดเลยคือการที่เราเนี่ยจะเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วก็ อยู่คนเดียวให้เป็นครับเพราะว่าไม่มีใครมาช่วยเหลือเราได้ตลอดเวลา หัวข้อต่อมาครับหัวข้อที่2เนาะก็จะเป็นหัวข้อของการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นแน่นอนครับการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติในสังคมของเราอยู่แล้วเนาะทุกคนเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เราพบเจอหรือใครก็ตามครับที่เราพบเจอเนี่ยจะสามารถเข้ากับเราและปรับตัวเข้ากับเราหรือเราเนี่ยปรับตัวเข้ากับเขาได้ทุกคนเนาะ ทุกคนที่ผมพูดถึงเนี่ยคือทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในมอไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เป็นนักศึกษาคณะไหนก็ตามเป็นเพื่อนในมอเป็นเพื่อนนอกสาขาเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เป็นแม่ค้าคือเรียกได้ว่าทุกคนที่ อยู่รอบๆมอ นั่นคือสิ่งที่เราจะพบเจอเป็นผู้คนที่เราจะพบเจอ ไม่ใช่ทุกคนที่เราเนี่ยจะสามารถพูดคุยกับเขาได้จะใช้วิธีที่เราใช้ประจำเนาะในการพูดคุยกับเขาได้ ถ้าเราไม่อยากมีปัญหากับเขาหรือว่า อยากจะให้ชีวิตมหาวิทยาลัยเนี่ยสงบสุขไปได้เราก็ต้องปรับตัวเข้ากับเขาโดยที่ เราไม่ปรับตัวเข้ากับเขามากเกินไปจนถลำลึกเนาะอันนี้ก็เป็น ประสบการณ์เนาะอย่างหนึ่งที่ผมเคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย เหมือนอยู่กับเพื่อนกลุ่มหนึ่ง เพื่อนกลุ่มนี้ค่อนข้างจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกับเพื่อนคนนี้มากเลยจนทำให้เพื่อนคนนี้ต้องปรับตัวเข้าหาเพื่อนกลุ่มนี้ โดยที่เพื่อนคนนี้ ปรับตัวค่อนข้างจะ เรียกได้ว่าเกินตัวเนาะเกินความสามารถ ค่อนข้างจะลำบากเพื่อนคนนี้เลย เราก็ต้องมีวิธีการปรับตัวครับที่ ให้เข้ากับเพื่อนแต่ละกลุ่มเนาะแล้วก็เป็นวิธีการเลือกเพื่อนด้วย แล้วก็ เป็นอะไรอะผู้คนมากมายเนาะหลายหลายพ่อพันแม่ การศึกษาไม่ใช่การศึกษา การวัฒนธรรมเนี่ยวัฒนธรรมของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน จะทำให้เราเนี่ยปรับตัวเข้าลำบากเราต้องหาจุดกลางเนาะ หรือไม่เราก็มีวิธีป้องกันคนที่มี ทัศนคติไม่ตรงกับเราจริงๆในการ เข้ามาหาตัวเราเนาะ นั่นแหละครับเป็นวิธีการที่ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น ครับเป็นหัวข้อการฝึกแก้ปัญหาเนาะ การแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องเจอกันอยู่แล้วปัญหาเนี่ยมันจะเล็กน้อยหรือว่าใหญ่มันก็ขึ้นอยู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบของเราเนาะเพราะว่าเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยปัญหามันจะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยแน่นอนมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกเราหลายๆคนเนาะเพราะว่าเราก็เพิ่งเคยเรียนมหาวิทยาลัยก็เรียกได้ว่า1 หนึ่งชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นครั้งเดียวที่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยเพราะว่าถ้าไม่ต่อในปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกเนี่ยก็มันจะเป็นครั้งเดียวเนาะ การเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ย มันสอนให้เราแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อน เป็นปัญหาแรกๆในการก้าวสู่โลกของความเป็นผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าเราต้อง ปัญหาเนี่ยมันเกิดจาก ตัวเราแล้วก็เกิดจาก คนอื่นด้วยคนอื่นที่เขาให้ปัญหาเรามาก็ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์เนี่ยเขารู้แล้วล่ะวิธีการแก้ปัญหามันควรทำยังไงแต่ว่า เขาก็จะให้เราเนี่ยมาลองฝึกแก้ปัญหาดูนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างนะในการแก้ปัญหาที่เราต้อง ฝึกเพราะว่ามันสามารถช่วยในการพัฒนาเราได้สมมุติเราไปเจอ ที่ฝึกงานหรือว่าที่ทำงานที่เขาให้ปัญหาเรามาแก้เงี้ยเราก็จะมีพื้นฐานแล้วว่า เขาให้ปัญหานี้มา เรา มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหานี้ยังไงมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้เราเนี่ยช่วยแก้ปัญหานี้ได้ นี่ครับเป็นประสบการณ์ในการช่วยแก้ปัญหาเนาะ มันช่วยให้เราเนี่ยฝึก skill ใหม่ๆได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเนี่ยไปเรียนในคณะสาขาอะไรก็ตามเนี่ย มันจะ ถ้าเขาไม่มีวิชา fix แบบ fix แน่นๆเลยนะที่แบบ ต้องเรียนวิชานี้ตัวอย่างเช่น เรียนในคณะนี้นี้นี้มีวิชาให้แล้วเรียบร้อยต้องเรียนตามหลักสูตรนี้เท่านั้นแบบ4ปีเนี่ยเขากำหนดมาแล้วว่า คุณต้องเรียนในวิชาเนี้ยเท่านั้น กำหนดมาแล้ว4ปีวางแผนมาแล้ว4ปี อย่างผมเนี่ยคือหลักสูตร4ปีผมเนี่ยเขากำหนดมาให้แล้วก็จริงครับแต่ว่าเขาจะมีพวกประมาณ วิชาเสรีคือให้เราเลือกลงอะไรก็ได้แต่ว่าเสรีแต่ละปีของผมเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะเราก็ต้องไปดูว่ามันลงอะไรได้มั่ง อย่างผมเนี่ยขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งรอบคือวิชาเสรีที่ผมลงเนี่ยอย่างที่ผมเนี่ยบอกไปว่าเราสามารถฝึก skill ใหม่ๆได้เนาะนอกจากวิชาที่เราเรียน ผมเนี่ยลงวิชาศิลปะไปไม่ใช่ว่าผมเนี่ยไม่ เรียกว่าดีทำศิลปะเกี่ยวกับศิลปะไม่เป็นเลยนะเรียกได้ว่าไม่ถนัดดีกว่าไอ้ตรงเนี้ยครับมันก็จะเป็นตัวช่วยในการฝึก skill ของเราเนาะเพราะว่าเราต้องทำยังไงก็ได้อะให้มันผ่านเกณฑ์ในการเรียนวิชานี้ให้ได้เพราะว่าวิชานี้มันก็มีเกรดเหมือนกันให้เราผ่านนี้ไปได้ อีกอย่างหนึ่งครับคือการที่เรามาอยู่ในมอเนี่ยเราก็จะได้ฝึก skill ใหม่ๆที่ไม่ใช่การเรียนเนาะตัวอย่างเช่นผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยขับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ค่อยเก่งเลยแต่พอมาอยู่มอเนี่ยรู้สึกว่า ขับเก่งและมีความมั่นใจขึ้น มันเป็นเรื่องปกติครับที่เราเนี่ยทำอะไรซ้ำๆแล้วก็ทำอะไรจนเคยชินเนี่ยมันจะพัฒนา skill ให้ของเราให้ได้ แต่ไม่ใช่ว่าขับเก่งแล้วแบบไม่ระมัดระวังนะ ผมก็ มีความระมัดระวังมากขึ้น เพราะว่ารถในมอเนี่ยมันเยอะมากๆเลย ก็ต้องบางทีต้องใส่หมวกกันน็อกนะ เวลาเข้าเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า กฎของจังหวัดเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดพอสมควร นี่ครับก็เป็น skill ใหม่ๆครับที่ได้ ฝึก แล้วก็มี skill อีกหลายอย่างครับที่ เราสามารถฝึกในมอได้เนาะก็เลือกได้ตามใจชอบเลยในส่วนของวิชาที่เรียน แล้วก็ ในส่วนของวิชาชีวิตเนี่ยตัวของชีวิตเนี่ยมันจะสอนเราเอง อย่างสุดท้ายครับมันเป็นการสรุปเนาะว่าผมได้อะไรจากการไปเรียน 4 ปีบ้าง นอกจากวิชาที่เรียนเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ชีวิต ได้ เพื่อนใหม่ๆ ได้เติบโต รู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยหลังจากที่เข้าไปเรียนในมอเนี่ยจากเด็กม.6 ที่ ตื่นเต้นกับการเข้ามอ รู้สึกว่ามองการศึกษาเนี่ย เป็น สิ่งที่สามารถต่อยอดได้มากกว่า การที่เราเนี่ยจะ เรียกว่าไงดี มองการศึกษาเนี่ยต่อยอดว่าเราเนี่ย เรียนตรงเนี้ยหน่วยงานเนี้ยจะรับเราเข้าไหมคือ เรียนไปเพื่อ ทำงาน แต่ม.6 เนี่ยเรียนไปเพื่อสอบเข้ามหาลัย รู้สึกจะคล้ายๆกันนะแต่ว่าไอตัวของม.6 เนี่ยอาจจะเป็นภาพที่เล็กกว่าแต่ส่วนของมหาลัยเนี่ยเป็นภาพที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่าเนาะ ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า มองโลกใน แง่ที่ เป็นโลกของผู้ใหญ่ขึ้น เราไม่ได้มาเที่ยวเล่นเหมือนม.6 แล้ว <laughs> มันก็มีเที่ยวเล่นแหละแต่ คือยังไงดีเราต้องผ่านจุดจุดนี้ไปให้ได้แล้วก็ไปสอบต่อเรื่อยๆเพื่อจะไปทำงานเนาะสำหรับสายการเรียนของผม การเรียนตรงนี้มันทำให้ผมเติบโตขึ้น การมองโลกที่กว้างขึ้นครับ ก็การเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยผมมองว่าเป็นประโยชน์นะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะ ไม่ได้ มีอะไรนะหมายถึงว่า ไม่ใช่ว่ามองคนที่ไม่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคนไม่ดีหรือว่าเป็นคนอะไรอย่างนั้น แต่ผมมองว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็มีประโยชน์ตรงส่วนหนึ่งคือ มันสอนอะไรเราหลายๆอย่างครับ สอนทั้งเรื่องการใช้ชีวิตสอนทั้งเรื่องการทำงานสอนทั้งเรื่องการอยู่อาศัยร่วมกับผู้คนครับเป็นสังคม ก่อนที่จะเป็นสังคมในภาพใหญ่เนาะก็คลิปในวันนี้ครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ในการช่วย ยังไงดีช่วยให้คนที่จะเข้าในมหาวิทยาลัยเนี่ย ได้มีทักษะในการปรับตัวหรือว่าคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย มีกำลังใจในการปรับตัวและกันสำหรับคนที่ยังปรับตัวไม่ได้เนาะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนก็ฝากกดติดตามช่อง TIWARIS ด้วยนะครับ